บางครั้งเราเตือนเขาจนเหนื่อย แต่เขาก็ยังไม่ฟัง ไม่ใช่เพราะคำพูดของเราอ่อน แต่เพราะอัลลอฮ์ยังไม่ให้หัวใจของเขายอมรับ ในชีวิตนี้เรามักคิดว่าถ้าพูดดีพอเขาก็ต้องฟัง แต่สัจธรรมในอิสลามมันลึกกว่านั้นมาก อุลามะได้เตือนเราไว้ว่า หน้าที่ของเราคือบอกความจริง แต่ผู้ที่ทำให้หัวใจยอมรับคืออัลลอฮ์เท่านั้น เราไม่มีพลังไปเปลี่ยนใจใคร เราแค่เป็นสาเหตุ ส่วนผลลัพธ์นั้นอยู่ที่พระองค์ทั้งหมด บางครั้งคำเตือนต้องถูกแปลด้วยความเจ็บปวด อัลลอฮ์อาจไม่ให้เขาฟังในตอนแรก แต่อาจให้เกิดเหตุการณ์ที่เจ็บปวดมาแทน เพื่อทำให้เขาตระหนักในสิ่งที่เขาปฏิเสธมาตลอด มันคือความเมตตาในรูปแบบที่หัวใจอันดื้อดึงต้องเจอ เหมือนหมอที่จำเป็นต้องกดแผล มันเจ็บนะครับ แต่ก็สามารถช่วยชีวิตได้ แล้วเราควรทำยังไงล่ะ อิสลามสอนให้เราทำ3อย่าง 1. เตือนด้วยความจริง ไม่ปล่อยให้เขาหลงอยู่กับความผิด 2. เตือนด้วยความเมตตา ไล่ระดับจากอ่อนโยนจนกระทั่งแข็งกร้าว แน่นอนว่าขึ้นอยู่กับผู้ที่เราเตือนนั้นเขาดื้อดึงแค่ไหน 3. มอบผลลัพธ์ให้กับอัลลอฮ์เพราะพระองค์รู้ดีที่สุดว่าอะไรจะทำให้เขากลับมา นี่คือความสมดุลระหว่างหน้าที่ของเราและอำนาจของอัลลอฮ์จงเตือนแต่อย่าหวังผลจากตัวเอง เพราะหัวใจทุกดวงของมนุษย์อยู่ในพระหัตถ์ของอัลลอฮ์และบางครั้งความเจ็บปวดคือบทเรียนที่อ่อนโยนที่สุด ที่อัลลอฮ์ส่งมาเพื่อช่วยเขาให้กลับมาสู่ทางที่ถูกต้อง และอินชาอัลลอฮ์หวังว่าสวนสวรรค์นั้นจะเป็นที่พำนักของพวกเรา อามีน
محمد رسول.